เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 23 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ อย่างเป็นทางการเลยนะ 6 ทีม The Best Condition WAFF ดวลกับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งเตรียมที่จะลุยศึกระดับเอเชียหรือว่า WAFF Championship 2023 FIFA Day เดือนมีนาคมนี้ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ล่าสุด 6 ชาติยืนยันอย่างเป็นทางการจะส่งทีม Best Condition เข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อิรักโอมาน คูเวต เยเมน และก็ไทย ตอนนี้น่าจะเป็นเพียงแค่ชาติเดียวที่ทางซาอุดิอาระเบียอาจจะส่งผู้เล่นทีมชุดU23 ปีเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ก็เป็นได้เนื่องจากทางซาอุดิอาระเบียนั้นเพิ่งจะกรำศึกหนักมาจากการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ผ่านมานั่นเองครับนะผมนี่นะฮะอย่างเป็นทางการแล้ว 6 ทีมที่ confirm ว่าจะมาร่วมศึก WAFF เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันทีมชาติไทยจะเป็นทีมที่เท่าไหร่ในการร่วม confirm ในครั้งนี้ ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ มุมมองแฟนอินโดนีเซียต้นแบบทีมชาติไทยในการลุยศึก WAFF โดยเรามาดูแฟนบอลอินโดดีกว่านะฮะว่าแสดงความรู้สึกหลังเห็นทีมชาติไทยถูกทาง WAFF สมาคมฟุตบอลเอเชียตะวันตกเชิญเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล WAFF Championship 2023 ในกันนี้เริ่มจากที่คอมเมนต์ที่ 1 ถึงเวลาแล้วที่อินโดจะทำตามแบบอย่างไทยและก็เวียดนามโดยที่ไม่ต้องโอนสัญชาติในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมา PSSI สมควรที่จะถูกไทยดูไทยเป็นต้นแบบนะ คอมเมนต์ต่อมาระบบฟุตบอลไทยคือระบบที่ยั่งยืนของการพัฒนา คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลในประเทศนี้จะก้าวหน้าและพัฒนาอย่างรวดเร็วหากมองไปที่ระบบฟุตบอลของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานั่นคือสิ่งที่สามารถใช้ประเมินระดับอาเซียนได้ ถ้าทีมชาติไทยนั้นตกรอบแบ่งกลุ่มนั่นคือคำตอบระดับอาเซียนที่ตกต่ำอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมาราชาแห่งอาเซียนกลายเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเอเชียตะวันตกโดยอินโดนีเซียละเข้าไปแข่งขันรายการไหนกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาพวกเรานั้นโชคดีที่มีระบบสมาคมฟุตบอลที่แข็งแกร่งไม่เคยคิดถึงปัญหาเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายในการคว้าแชมป์แต่มาจากระบบฟุตบอลที่ทำให้พวกเขาไปถึงจุดหมายในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาโซนเอเชียตะวันตกมีการแข่งขันกันเยอะมากมีทั้งกัฟคัฟและก็ WAFF คัฟและก็ฟีฟ่าอาหรับคัพไทยคือนอกโซนทีมเดียวที่เข้าร่วมในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาสมาคมฟุตบอลของพวกเขาช่างแตกต่างจากของพวกเราอย่างสิ้นเชิงนะ คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยจริงจังมากกับเรื่องนี้พวกเขาเตรียมที่จะเข้าร่วมฟุตบอลโลกปี 2026 จะมีทีมเข้าร่วมถึง 48 ทีมและก็อีก 8.5 ทีมจากเอเชียคอมเมนต์ต่อมาพวกเขาสมควรแล้วที่จะเป็นทีมที่ดีที่สุดของอาเซียนในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาถ้าหากทีมชาติของพวกเรานั้นได้รับเชิญบ้างมันจะเป็นยังไงไทยแลนด์โชคดีมากจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาทำไมไทยถึงได้รับเชิญเพราะว่าพวกเขาแข็งแกร่งที่สุดแม้จะมีอันดับ ranking เป็นรองเวียดนามก็ตามในสภามที่นั้นพิสูจน์ให้เห็นแล้ว คอมเมนต์ต่อมาสมาคมฟุตบอลไทยเอาจริงเอาจังในการพัฒนาระบบพวกเขาสุดยอดมากเลยนะสุดยอดจริงๆคอมเมนต์ต่อมาอาเซียนง่ายเกินไปสำหรับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา อินโดนีเซียมีกำหนดเข้าร่วมแข่งขันรายการโคปาอเมริกา 2023 และจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับทางอาร์เจนตินา บราซิล และก็อุรุกวัย คอมเมนต์ต่อมาสาเหตุใดทำไมอินโดนีเซียไม่ได้รับเชิญตอนนี้อินโดนีเซียมีคุณสมบัติและชินตายังเองก็กำลังพัฒนาพวกเขาอยู่ในเวลานี้นะ คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากสมาคมฟุตบอลไทยนี่นะฮะก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลอินโดที่ได้เห็นว่าไทยนั้นได้เข้าร่วมในศึก WAFF ในครั้งนี้ก็ถือว่ามีทั้งให้กำลังใจและก็อิจฉากันเล็กน้อยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สื่ออาเซียนซูฮกฟุตบอลไทยทำเอาซาฟาวีราชิตพลาดซะอย่างนั้นโดยสื่ออาเซียนรายงานข่าวนะว่าซูฮกเลยว่ามาตรฐานฟุตบอลไทยทำเอาซาฟาวีราชิตประเดิมประตูแรกไม่ได้ซึ่งการรายงานจากทางสื่ออาเซียนถึงแมตช์เปิดฉากไทยลีกนัดแรกของฤดูกาล 2023 ซึ่งได้รับการจับตาจากทางมาเลเซียที่มีนักเตะแกนหลักทีมชาติมาเลเซียหลายคนที่เข้ามาค้าแข้งในไทยลีกในรายการนี้ทางสื่ออาเซียนซูฮกมาตรฐานฟุตบอลไทยสูงสุดของอาเซียนไปแล้วจากจังหวะที่ทางซาฟาวีราชิตแนวรุกตัวเก่งทีมชาติมาเลเซียส่งบอลเข้าไปตรงตาข่ายทีมคู่แข่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 5 นาทีประเดิมประตูแรกกับทางต้นสังกัดราชบุรี FC แต่ปรากฏว่าจังหวะดังกล่าวนี้ถูกเช็คอย่างละเอียดโดย VR เทคโนโลยีขั้นสูงปรากฏว่าถูกตัดสินไม่ให้ประตูซะอย่างนั้นซึ่ง VR เนี่ยเช็คละเอียดยิบมีเพื่อนร่วมทีมราชบุรีล้ำหน้าอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นหากมองด้วยตาเปล่าจากผู้ตัดสินจะไม่สามารถมองเห็นได้ทันเลยว่าจังหวะนี้มีการล้ำหน้าจริงๆอาเซียนถึงกับซูฮกยกย่องมาตรฐานฟุตบอลไทยสูงเกินระดับอาเซียนไปแล้วนี่มันระดับมาตรฐานพรีเมียร์ลีกชัดๆโอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่างานใหญ่ๆเนี่ยจะเอามาใช้บ้างได้ไหมครับต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบากันดีครับบุรีรัมย์จึดจ่าฝูงเหนียวแน่นโบดินสกี้เบิกร่องพีรดลซัดปิดกุงถรุงสุโขทัยยับเยินเฮ6นัดรวดทิ้งไปถึง9แต้มเลยนะ โดยทางโจนาธานโบลินสกี้ควงสุภชัยใจเด็ดและก็พีรดลฉ่ำรัศมีซัดคนละตุงพาบุรีรัมย์บุกทบสุโขทัย FC ไม่ยากเย็นไป 2-0 ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าคว้าชัย6นัดติดไม่เพิ่มเป็นทั้งหมด12แต้มนำเป็นจ่าฝูงไทยลีกต่อไปทิ้งห่างชลบุรีรองจ่าฝูง9แต้มขณะที่ค้างคาวไฟพ่าย2เกมซ้อนรั้งที่10ของตารางคะแนน โดยการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่สนามทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยค้างคาวไฟ FC ทีมอันดับที่ 10 ที่มีทั้งหมด 18 แต้มจากทั้งหมด 15 นัด เปิดบ้านรับมือปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์จากฝูงที่มีทั้งหมด 39 แต้มจากทั้งหมด 15 นัด โดยครึ่งแรกนะครับบุรีรัมย์เป็นฝ่ายเขี่ยบอลบุกไปก่อนโดย 11 คนแรกยังไม่มีธีราทรบุญมาทันที่ได้พักเป็นสำรองส่วนคางโกรันคาวซิสกองกลางจอมทำประตูติดโทษแบนเริ่มเกมมาได้แค่3นาทีบุรีรัมย์ได้ลุ้นจากลูกชาร์จหน้าปากประตูของสุภชัยใจเด็ดระยะ3หลาแต่บอลยังติดเซฟกิติพันธ์แสนสุขนายด่านสุโขทัยยังคว้าเอาไว้ได้ในครั้งนี้13นาทีต่อมาศิลาศรีกำปังแบ็คขวาสุโขทัยกระชากบอลหนีโจนาธานโบลิสกี้ที่เหลี่ยมเส้นด้านขวาก่อนได้จังหวะเปิดเข้ากลางบอลเกือบจะเข้าหัวออสมานโชแต่นพพล ละครพลนายด่านบุรีรัมย์ยังออกมาคว้าได้ทัน นาที 22นะผมจอห์นบาโจเทพเจ้าสุโขทัยกระชากบอลที่ริมขวาก่อนจะได้เปิดมาที่จุดนัดพบเคนชิโร่แดเนียลเกือบชาร์จถึงทีมแล้วแต่แนวรับบุรีรัมย์ยังแย่เท้าสกัดไว้ได้ทัน ผ่านไป 30 นาทีบุรีรัมย์นี้พยายามครองบุกเข้าทำแล้วแต่ยังไม่สามารถเจาะพื้นที่สุดท้ายของสุโขทัยได้ตามที่คาดหวังเอาไว้เกมทำท่าจะจบเสมอในครึ่งแรกนาทีที่ 45 นะฮะบุรีรัมย์เจาะสำเร็จได้ประตูขึ้นนำจากทางโจนาธานโบลิสกี้จบครึ่งแรกสุโขทัย FC ตามหลังบุรีรัมย์ไป 0-1 กลับมาลุยกันต่อในครึ่งหลังนาทีที่ 54 เรวเฮอาราฮิ กระชากจากครึ่งสนามเข้าไปยิงที่นอกกรอบเขตโทษบอลนั้นยังเข้าซองนพพลละครพลอยู่ดี 6-3 ที่ต่อมาบุรีรัมย์ส่งธีรทรบุญมาทันลงเล่นแทนรัตนากรใหม่คามิ นาที 81 นะครับบุรีรัมย์บุกนำสุโขทัยไป 2-0 จากจังหวะที่ธีรทร ป้ายบอลออกขวาให้กับทางนฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมที่ได้บอลตรงหลุดสุดเส้นหลังด้านขวาก่อนจะเปิดเข้ากลางไปให้กับทางสุภชัยใจเด็ดพุ่งโขกจ่อๆเข้าไป นาทีที่อาจเวลาบาดเจ็บ4นาทีบุรีรัมย์มาได้ประตูปิดกล่องเป็น 3-0 จากพีรดล ฉ่ำรัศมีจบเกมสุโขทัย FC แพ้บุรีรัมย์ไป 0-3 ท่ามกลางผู้ชมมากกว่า 7,998 คนที่เข้าชมในเกมคู่นี้ โดยกันนี้นะผมหลังจบเกมนั้นเดนิสอามาโต้กุนซือสุโขทัย FC ก็ได้กล่าวนะว่าต้องขอบคุณแฟนบอลมากกว่า 8,000 คนที่เข้ามาชมเกมเต็มความจุของสนามในการพบกับทางบุรีรัมย์ในครั้งนี้ส่วนทางมาซาตดะอิชิอิกุนซือบุรีรัมย์บอกว่าขอชื่นชมผลงานของนักเตะทุกคนที่ช่วยกันเก็บ3แต้มได้ในการมาเยือนสุโขทัย FC โดยการนี้นะผมรายชื่อผู้เล่นและก็คะแนนความสามารถในครั้งนี้บุรีรัมย์นั้นก็จะเริ่มจากที่นพพลละครพลได้ 6.5 คะแนนเฟลิปโรจิก 6 คะแนนรัตนากรใหม่คามิ 6 คะแนนสุภชัยใจเด็ด 6.5 คะแนนดีออนครู 6 คะแนนชิติพันธ์แทนกลาง 5.5 คะแนนนฤบดินทร์วีระวัฒนโตดม 6 คะแนนฮาริสวุคิส 6 คะแนนสุบนัทเหมือนตา 5.5 คะแนนเรบินซูราก้า 6 คะแนนและก็โจนาธานโบริสกี้ 6.5 คะแนนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 23 มกราคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ